Preview. Preview.
สวัสดีครับวันนี้ผมยศวรรณอรุณรัศมีครับจากบริษัทโตโยต้าอินเตอร์ยนต์ชลบุรีนะครับวันนี้เราพามาพบกับเจ้าตัว All New Camry นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2.5 HEV Premium Luxury นะครับก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับรุ่น All New Camry นะครับขนาดเครื่องยนต์ 2,500 นะครับให้กำลังสูงสุดรวมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 227 แรงม้าประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 25 กิโลลิตรนะครับ ก็มาดู ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟ ดีไซน์ใหม่นะครับ โปรเจคเตอร์ LED กระจังด้านหน้านะครับดีไซน์ใหม่ออกแบบให้ดูสวยสปอร์ตนะครับ เหมาะกับวัยรุ่นมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งนะครับด้านนี้ก็จะเป็นกล้อง ด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นล้อ ขนาดขอบ 18 นะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดแบบใหม่นะครับ HEV ครับ กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวสามารถปรับพับไฟฟ้านะครับเวลาใส่เกียร์ถอยหลังก็เป็น Reverse Link ให้ด้วยเรามาชมด้านหลังกันครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ Full LED นะครับ มีโลโก้ Camry ให้ด้วย ครับ โอเค เปิดด้านท้ายนะครับ ด้านในก็จะกว้างขวางนะครับสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะ เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ เบาะ ด้านคนขับนะครับสามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะครับแล้วก็สามารถเป็น Memory Seat นะครับได้ 2 ตำแหน่งนะครับจากด้านนี้ส่วนพวงมาลัยนะครับปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงแล้วก็ เข้าออกได้นะครับ ส่วนด้านหน้าจอด้านหน้านะครับ เป็นจอข้อมูลแสดงผลนะครับแบบ TFT ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ จอ HUD ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction นะครับ ด้านนี้เป็น Adaptive Cruise Control ส่วนตัวนี้จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงดีไซน์ใหม่นะครับ ขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมกับลำโพง JBL 9 ตำแหน่งนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ หรือใช้สายก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น USB-C นะครับ 3 ตำแหน่งครับ มี Wireless Charger ให้นะครับ มีโหมดการขับขี่ให้นะครับ Eco Mode Normal Sport แล้วก็ EV Mode กระจกมองหลังแบบลดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ หลังคาเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ มีม่านไฟฟ้าให้ด้วย มีกล้องบันทึกด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่โดยสารด้านหลังนะครับ อันนี้ผมความสูง 180 นะครับ ก็ยังนั่งสบายอยู่นะครับ ส่วนพนักพิงด้านหลังนะครับ ก็สามารถควบคุมได้จาก ตรงกลางนะครับ เปิดปิด พนักพิงด้านหลัง เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับได้ ควบคุม ม่านบันแดดหลัง แบบไฟฟ้าได้นะครับ เปิดปิดได้ ควบคุมเครื่องเสียงได้ ส่วนตรงกลางนะครับ สามารถที่จะเปิดไปถึงที่เก็บ ของด้านหลัง ได้ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แอร์เนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับแอร์เป็นแบบออโต้สามารถควบคุม 3 โซน ซ้ายขวาด้านหลัง ส่วนตรงนี้นะครับยังเป็น USB Type C ให้ 2 ตำแหน่ง เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับ All New Camry รุ่นนี้นะครับ 2.5 HEV Premium Luxury นะครับ ใครสนใจเข้ามาดูตัวรถจริงได้นะครับ ที่บริษัท โตโยต้าอินเตอร์ยนต์ชลบุรีนะครับ 199 จำกัดนะครับ ทั้ง 2 สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ หรือสาขาอ่าวอุดมนะครับ หรือใครสนใจสามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับสำหรับการรีวิว Camry วันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ